สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเที่ยวตลาดกับย่าแดงนะคะ ตอนนี้ย่าอยู่ที่ตลาดน้ำลำพญาแล้วค่ะ ตอนนี้คือสถานที่จอดรถนะคะ เดี๋ยวย่าจะพาไปดูข้างในตลาดน้ำค่ะ แล้วเราเดินดูรอบๆก่อนนะคะ สถานที่จอดรถเขากว้างขวางนะคะ อันนี้คือด้านนอกเลย ตลาดน้ำอยู่อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะคะ ไหน โดนไหม พี่ออกได้เปล่าอ่ะ วัดจะอยู่ส่วนนี้นะคะ ไปค่ะ มีทำบุญเนี่ยค่ะ ก่อนที่จะไปตลาดก็มาไหว้พระตรงนี้ได้นะคะ เขามีการทำบุญนะคะ ทำสังฆทานตรงนี้ได้เลย ย่าเชื่อว่าทุกคนต้องเคยมาแล้วนะคะ แต่บังเอิญวันนี้ย่า อยากมาก็เลยให้ พามา ย่าก็เลยได้มีโอกาสมาถ่ายทำให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ
ว่าจะไม่เยี่ยวแล้ว
นี่ทางเข้าแล้วนะคะ เฮ้ยมีกล้วยทำนี้ด้วย ก่อนเข้าตลาดก็จะมีร้านพวกนี้อยู่ข้างนอกนะคะ มีต้นไม้ด้วย ต้นไม้เป็นว่านมงคลทั้งนั้นเลยนะคะ ส่วนด้านนี้ก็เป็นเครื่องจักสาน ถึงแล้วค่ะ เข้าตลาดกันนะคะ มีผลไม้ถึงก็ผลไม้เลยด้านล่างก็คือเป็นร้านอาหารสำเร็จรูป ร้านอาหารตามสั่ง นี่เราอยู่ด้านบนกันนะคะ
รับอะไรดีคะเลือกดูก่อนได้ค่ะ ได้ค่ะพี่แวะดูก่อนได้นะจ๊ะ
นี่ถุงละ20 บาทนะไม่แพงนะ
ส้มขวด10 บาทโลละ100เลย
นี่ผักสดนะคะ
เอาปลาเอามาล้างไหม ต้มจืด
ลูกขิง20 บาทไม่แพงเลยอ่ะเดี๋ยวซื้อไป
เป็นลูกอ่ะ
ทำไก่ผัดขิงมีน่าดูนะ
ถ้าเป็น มะระเบอร์นี้จะ40 บาท
ปลาทู ขนมครกใบเตย สลัดลอยแก้ววุ้นมะพร้าว ร้านนี้มีมะม่วงหาวมะนาวโห่ด้วยนะคะ ผักจะเยอะมาก เห็นบอกเป็นผักของชาวบ้านแถวนี้เขาเอามาขายเองนะคะ ผักถึงราคาถูก มีดอกอัญชันด้วยนะคะ ดอกอัญชัน ดอกอัญชัน มีขิงดอง หอมดอง น่ากินอ่ะ มีต้นไม้ด้วย มะม่วง อุ๊ยคนเยอะมาก ของเขาน่าทานทุกร้านเลยนะคะ นี่ขิง ขนมจีบกุ้ยช่าย อันนี้สับปะรดสวนผึ้งนะคะ ย่ายังไม่ได้ลงไปดูอาหาร ตามสั่งข้างล่างเลย ที่ว่าพร้อมทานได้เลย เดี๋ยวตอนนี้ย่าถ่ายอยู่ด้านบนก่อนนะคะ เดี๋ยวย่าจะพาลงไปแพด้านล่าง เพราะอาหารตามสั่งจะอยู่ด้านล่าง นี่สุดตลาดแล้วนะคะ สุดตลาดด้านบน สุดตลาดแล้วนะคะ อันนี้น้องก็บอกผักปลูกเองถุงละ20หวาน ย่าขอจบคลิปด้านบนเพียงเท่านี้นะคะ ก่อนจบคลิปลงคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ย่าด้วยนะคะ เดี๋ยวย่ากำลังจะไปถ่ายข้างล่างนะคะ ที่เป็นอาหารตามสั่ง ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ